วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดย ชาวลิต อรุณทัตทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมดีเจตุ้ยชวลิต อรุณทัศน์และเรื่องเก่าที่เรารักกลับมาพบกับทุกท่านในคลื่นเก่าเวลาเก่าทุกค่ำคืนวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับ สำหรับเดือนนี้เราก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับและแน่นอนว่าหน้าร้อนแบบนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษที่มีความร้อนไม่แพ้องศาของอากาศเช่นเดียวกันนั่นก็คือแขกรับเชิญที่น่ารักของเราพี่หนุ่มครับสวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับคุณ นันทพัฒน์เจิมจุติธรรมหรือว่าคุณประเสริฐเป็นชื่อเดิมนะฮะครับเป็นกูรูนางงามเป็นกูรูหนังไทย
อ่า เป็นแฟนพันธุ์แท้
วงการบันเทิงไทย
ดาราไทย
นี่
เมื่อปี 2006 เนี่ยฮะ จากรายการแฟนพันธุ์แท้ก็เป็นแชมป์ด้วย
2006 เป็นแชมป์ใช่ไหมฮะ
อ่า
ต้องจริงๆรายการเทปนั้นเขาเชิญให้ผมไปด้วยนะไม่ใช่
เอาเหรอ
แต่ว่าตอนนั้นอยู่โพลีพลัสแล้วก็ มันเหมือนข้ามค่ายเนาะเราก็เกรงใจแต่ว่าเขาเรียกไป
อ๋อ ฮะ
test แล้วก็ผ่านเข้ารอบแล้วจริงๆมันต้องมี5หรือ6คนนะใช่ไหมแล้วก็เขาบอกมีคนบอกเดี๋ยวรออีกคนนึงก่อนก็เรียกผมไป
ห้าคนอ่า
ตอนนั้นเวิร์กพอยต์อยู่แถวสะพานใหม่
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นยังไปเขาเรียกว่าออดิชั่นกันที่สะพานใหม่อืม
นะฮะ ใช่ใช่ นั่นแหละจริงๆต้องเป็น1ใน5นั้นก็จะเจอพี่ในรายการ <laughs> ครับเอาละครับครั้งที่แล้วถ้ายังจำกันได้เนาะเราพูดคุยกันถึงแวดวงบันเทิงนะแล้วก็
อืมเสียดายจัง อ่า
เราค้างไว้ถึงเรื่องของตำนานนางเอกหนังไทยในความทรงจำนะครับ
อ่า
ซึ่งเราได้คุยกันไปเพียงแค่3คนแล้วก็หมดเวลา
ใช่
เท่าที่จำได้เรา
เท่าที่จำได้เราหยุดไว้ที่มีพิสมัยวิไลศักดิ์
มีพิสมัยนะฮะเพราะวันนั้นเราคุยกันถึงคุณเพชรราชวราชแล้วก็คุณอรัญญานามวงศ์
ใช่ คุณอรัญญานามวงศ์อุ้ยซึ่งเป็นสามท่านนี้เนาะ
3ท่าน
เป็นสุดยอดจริงๆนะของ
ใช่ใช่ฮะ
ในยุคที่เรียกว่าพี่โตมาแต่ว่าในยุคที่พี่โตมาเนี่ยทั้งสามท่านเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นดาวค้างฟ้าแล้วอ่ะ
ใช่
อ่า
ฮะก็จริงๆเขาเล่นก่อนผมเกิดอะแกก็มีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมฮะครับ
ใช่เหมือนกัน อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาต่อกับนางเอกในตำนานที่ เราควรจะต้องพูดถึงให้ครบนะฮะไม่งั้นมันเหมือนจะขาดอะไรไป
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
แน่นอนครับเรามาต่อกันที่อีกคนหนึ่งที่หลายๆคน ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อแต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นเราๆสัก30กว่า40กว่าอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะคุ้นชื่อดีนั่นก็คือ
ฮะ
พี่จิ๋มลลนาสุลาวัลย์
สุระโอ้โห
ฮะ
วัยอลวนมาเลยภาพชวบชวบมาเลยเนาะ
<laughs> ใช่ จำได้ว่าหนังเรื่องนี้ผมไปดูตอน4-5 ขวบที่สำโรงรามาแล้วแบบ
<laughs>
พี่หนุ่มมันเป็นหนังที่ทำให้ผมร้องไห้ก่อนเข้าโรงหนัง
อืมทำไมอ่ะใครเหยียบขา
เป็นเพราะว่า
ไม่
คือคนมาจากไหนไม่รู้พี่แล้วมันเป็นคลื่นมหาชนที่ดันดันดันเข้ามาแล้วเราเป็นเด็กตัวเล็กเราไปดูกับพี่พี่จูงมือแล้วก็พลัดหลุดกันเพราะว่า
คนเยอะมาก อืม อ๋อ
คนดันเข้ามาแล้วแถวสำโรงตอนนั้นจำได้ว่า จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่
อืม
เขาก็แห่กันมาดูกันทั้งโรงงานมั้งผมว่า
คืออย่างนี้พี่จะบอกงี้ว่าแล้ววัยอลวนเนี่ยเป็นหนังรุ่นใหม่ของยุคนั้นด้วยนะ
โอ้โห ใช
ยุค่นั้นเนี่ยจะเป็นพระเอกนางเอกที่เป็นเขาเรียกว่าพระเอกนางเอกต้องเป็นสมบัติเพชรรา
เป็นกล้าม
เป็น ยอดชายภาวนา
ๆอ่าฮะ
คือหมายความว่าเป็นดารามีคู่ขวัญกันแล้วก็เป็น่ดาราที่เป็นเรียกว่าเป็นดาราแม่เหล็กอยู่แล้วถึงจะ
ใช ใช่ใช่
หนังถึงจะเล่นได้หมายถึงว่าหนังถึงจะทำเงินนะ
ใช่ฮะ
ยุคนั้นเป็นแบบนี้ยังติดอยู่กับภาพของนางเอกในอุดมคติกันอยู่แบบเนี้ย
คติ แล้วพระเอกก็อย่างที่บอกคือต้องเป็นหน้าไทยๆหุ่นใหญ่ๆล่ำๆเหมือนนักกล้าม
หุ่นมีกล้ามใช่ยุคนั้นก็จะเป็นสรพงษ์กรุงอะไรอย่างเงี้ยยอดชายนาถภูวนัย
ในกัน ใช่หรือคุณมานพคุณใครนะพี่ที่เล่นชั่วฟ้า
อ่าแบบเนี้ย ชนะศรีอุบลแบบเนี้ยก็เป็นรุ่นพระเอกในอุดมคติก็ยังเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ พอมาถึงเรื่องนี้
พอมาถึงเรื่องนี้ ผู้กำกับคือคุณอาเปียกโปสเตอร์ก็อยู่ๆก็เอาใครอะไพโรจน์สังวลีบุตรซึ่ง
อาเปียก โปสเตอร์ ผมหอม
ผอมแห้งเป็นขี้ก้างแบบว่าเรียกว่าขี้ยานะ พอผอมปั๊บ สมัยนั้นเรียกกันขี้ยาเลยบูลลี่มากนะ <laughs>
ใช่
บูลลี่
สมัยนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
เราจะโดนทัวร์ลง
เราจะโดนทัวร์ลงก็สมัยก่อนเขาเรียกอย่างเงี้ยเนาะขี้ยาขี้ก้างอะไรแบบเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ฮะ คือมัน
แต่ แต่คุณไพโรจน์เขาก็มีผลงานทางทีวีมาก่อน
อืม
เขาเล่นอะไรมานะพระทินวงศ์เหรอ
ช่องเจ็ด
หรืออะไรไม่รู้อ่ะเล่นเนี่ยจากวงมาเรื่องหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ไหมฮะช่องเจ็ดใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้
โอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่พระทินวงศ์หรอกพระทินวงศ์เป็นจตุพลไหมอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
บัวแก้วบัวทองเหรอใช่ไหมพี่
หรือไม่รู้เล่นอะไรมาสักเรื่องหนึ่งอ่ะเล่นมาแล้วอ่ะ
อ่าฮะ ครับ ก็คือเป็นพระเอกที่เหมือนกับฉีกกฎ นะฮะ
ฉีกกฎพระเอกเหมือนเป็นการปลดล็อกนะเรื่องนี้ปลดล็อกว่าพระเอกนางเอก
ใช่
ในอุดมคติต้องแบบนี้นางเอกต้องสวยมากเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรแบบนี้เนาะ
<laughs> ใช่ใช่
แบบภาพมีพิสมัยยังอยู่ภาพคุณอรัญญายังอยู่ภาพคุณ
อรัญญายังอยู่ เพชรลา
เพชรลายังอยู่แล้วก็ยังมีรุ่นที่ต่อเนื่องมาเนี่ยอย่างเช่นคุณปิยมาศก็สวยมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยนายนา
ใช่ใช่ใช่
แบบเนี้ยก่อนจะมารุ่นเนี้ยยังมีนวรัตน์อีกอะ
ใช่ฮะ
ที่ก่อนจะมาเป็นลาลานาเนี่ย
คือสวยคือ
คือนางเอกต้องสวยอ่ะ
สวย ออร่าออกเลยอะนะฮะ
แล้วมาเป็นจิ๋มลาลานาก็งงนะคนดูก็งงเอานี้เป็นนางเอกได้แล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วยังเด็กมากด้วย
<laughs> คือเหมือนคนทั่วๆไปเป็นนางเอกที่เหมือนจับต้องได้นางเอกที่ติดดินทั่วๆไปอะนะฮะ
ใช่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า a girl next door เหมือนเด็กข้างบ้านเราแล้วไปเป็นนางเอกอะ
<laughs> เออแล้วก็ถ้าเราจะพูดถึงถ้าเป็นพระเอกพระนางคู่เนี้ยคุณไพโรจน์กับคุณลลนาเนี่ยถ้าจะ
อืม
สมัยนี้ก็จะเรียกกันว่าเป็นพระนางอินดี้
อ่า
มันจะไม่ใช่แบบ พระเอกนางเอก
ไม่ใช่คู่ขวัญแบบที่เคยมีมาแบบนั้นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ฮะ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่เขามีในวงการนะฮะ
ฮะใช่ แต่ก็เป็นคู่ที่ <coughs> เป็นคู่ที่ทำให้ วงการนางงามวงการนางงามไม่ใช่วงการดาราวงการบันเทิงเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้วงการเยอะมาก
เปลี่ยนใช่ ใช่ ใช่ฮะ
เช่นอยู่ๆก็มาเต้นบัมในเรื่องรักอุตลุดทุกคนก็เต้นบัมเอาสะโพกชนกันอย่างเงี้ยคุณตุ้ย
เริ่มจากไหล่
เลยอะไรค่ะแล้วบางทีเอาขาชนกันอีก
ก็ไหล่
<laughs> ทันใช่ไหม
แล้วต้องตัดชุดเป็นเหมือนชุดหมีอะนะ
อ่าชุดใช
เป็นสีเงินสีทอง
่ สีเงินสีทองสมัยนี้เรียก total look อะที่เขาใส่กันน่ะโอ้โหเขาใส่กันมาตั้งแต่ยุคไพโรจน์ลลนาแล้วเนาะ
ก็คือเนี่ยแหละมันเกิดปรากฏการณ์คือโรงหนังแตกเขาอย่างที่เขาว่าจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหนังได้รับความนิยมเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าโรงหนังแตกคือที่ขายตรงขายตัวจะดันเข้าไปจนพังเลยนะ
โรงหนังแตก ใช่ดันกัน คุณตุ้ยโรงหนังสมัยก่อนเนี่ยเป็น stand alone นะไม่ใช่เป็นโรงหนังเล็กมีแบบในห้างแล้วแบ่งเป็น
ใช่ย่อยเออ
15 โรงหนังแล้วโรงหนังเล็กๆไม่ใช่นะสมัยก่อนเป็น
ไม่ย่อยไม่ใช่ย่อย
stand alone เป็นร้อยๆที่นั่ง
ใหญ่ อะฮะ
เป็นร้อยๆที่นั่งแล้วมันเต็มได้สมัยก่อนคิดดูสิ
ใช่แล้วคิดดูว่าดันเข้าไปห้องขายตั๋วกระจกแตกอะครับพี่
อ่า
นั่นแหละก็ทำผมมาตกใจกลัวคือกลัวขึ้นมหาชนเพราะมันดันดันกันเข้าลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โอ๊ยมันหนังมันดังมากทำเงินมากด้วยนะฮะครับ
หนังดังหนังทำเงิน
และคุณลานาก็มีผลงานต่อเนื่องมาด้วยนะพี่
เยอะแยะมากมายแล้วก็เรียกว่าแรกๆก็จะเป็นนางเอกน่ารักตอนหลังก็เป็นร้ายเลยเล่นเป็นร้ายแล้วก็เล่น เล่นดีที่สุดคือเล่นเป็นอีแพนนะ
ดวงตาสวรรค์ฮะ
ดวงตาสวรรค์บทนี้ใครเล่นก็ดังเนาะ
ใช่แต่รู้สึกจะมีละครของพี่ไก่ไหมที่มันจะแผ่วๆหน่อยที่แคทเล่นใช่ไหมคุณแคทเนี่ยอันจะแผ่วหน่อยหนึ่ง
แผ่วหน่อยนึง อันนั้นอาจจะแผ่วหน่อยนึง ตอนนั้นเป็นแสงระวีเล่นของช่องเจ็ดก็ดีนะที่เล่นกับ
เจ็ด อภิใช่ไหมอภิรดีอ่า
อภิรดีอภิรดีเล่นกับแสงระวี
ใช่แล้วก็มีคุณธานินทร์ทัพมงคลแล้วก็มีคุณโด่งอรรถชัย
อ่า อาจารย์ชัยนั่นน่ะ
อ่า ฮะ
นั่นก็ดี
ก็ดังเหมือนกันนะฮะ
อ่า
แต่
ส่วนของภาพยนตร์ในคุณลลนาก็เล่นกับพี่จิ๊กนวรัตน์อ่า
นวรัตน์ พิสารอัครเสนีมนตรีเจนอักษร
ใช่
แล้วก็พระเอกใครอีกคนนะผมจำไม่ได้มีชิลาวันประสบศาสตร์อ่ะ
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่าแบบเนี้ย
หนังเป็นหนังที่ดีมากแล้วบทส่งมากนะครับแล้วแกเล่นดีมาก
ฮะได้เข้าชิงด้วย
แต่ไม่ได้รางวัล
ไม่ได้น่าเสียดายเนาะ
นะ ใช่
อืม
แล้วโปสเตอร์สวยมากผมจำได้โปสเตอร์ไอ้ดวงตาสวรรค์เวอร์ชันเนี้ย คุณ อาจารย์ลิมนักเขียนใบปิด เขียนไว้สวยมากนะครับ
ส่วนพี่จิ๋มปัจจุบันก็เปิดร้านอาหารคุณตุ้ยอยู่ที่ราชบุรีใช่
อยู่ราชบุรี ตอนแรกเห็นบอกไปอยู่หาดใหญ่แล้วก็ย้ายกลับมาใช่ไหมฮะตอนนี้ชื่อร้านอะไรพอทราบไหม
ฮะ ชื่อร้านลาลานาครัวลาลานา
อ๋ออยู่ตรงไหนพอทราบไหมครับพี่
พี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า <coughs> Google ไปเจอเลย
ครัวลานานาที่ร้านอ๋อพี่แก
เคยไปทานมาแล้ว แกก็อยู่ในร้านแกนั่นแหละใช่
แล้วเป็นไงครับปัจจุบัน
ก็ตามวัยก็จะอวบอวบอวบขึ้นหน่อยนึงแต่ว่าน่ารักเหมือนเดิมนะหน้าตาน่ารักสวยยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ครับแฟนๆก็ยังจำได้
แฟนๆยังจำได้
ครับถ้าใครคิดถึงก็ไป
ใช่ครัวลลนา
ที่ร้านครัวลาลานานะครับเพราะว่า
อืม
อันนี้ฮะก็จะได้เจอแกที่ร้าน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็คนถัดมาที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้คนนี้เรียกว่าเป็นนางเอกที่มีผลงานภาพยนตร์เยอะที่สุดในวงการ นั่นคือพี่จิ๊กนวรัตน์หรือว่าเราเรียกว่าเมื่อก่อนเราเรียกพี่เจี๊ยบเนาะเมื่อก่อนแกเรียกตัวเองว่าเจี๊ยบ
เจี๊ยบ <coughs> ไม่จะเกิดเป็นจุกจิกไปอะไรเงี้ย
แล้วพอพูดไม่ชัดก็เป็นจิ๊ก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  พี่จิ๊กเนี่ยเริ่มจากการประกวดนางงามนะฮะ
ใช่ ประกวด ประกวดจริงๆประกวดหลายเวทีนะ
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นขวัญใจคุณครูที่จังหวัดแพร่ได้ที่หนึ่งด้วยนะจ๊ะ
ขวัญใจคุณครูนี่คืออะไรความประพฤติดี
ขวัญใจคุณครูไม่รู้ประกวดกันแบบไหนไม่รู้ <coughs> อาจจะประกวดกัน <coughs> ในงานราตรีครูเกษียณบอกไม่รู้นะไม่รู้พี่ไม่รู้เพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่านี้
เอาไม่ เราให้ครูโหวตอย่างนี้เหรอ
ไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่านี้นอกจากว่ามีภาพภาพหนึ่งพี่จิ๊กใส่มงกุฎเล็กๆแล้วก็เขียนว่า ขวัญใจคุณครู แบบเนี้ย
เออ
ก็อนุมานนะว่าน่าจะเป็นประกวดอันนี้แต่ต่อมาพี่ก็เห็นภาพอีกภาพหนึ่งในนิตยสารโลกดารา
ครับ ครับ
พี่เจี๊ยบได้รองอีกแล้วรองอันดับหนึ่ง
อืม
นางงามบุพชาติ
นางงามบุปชาตินะฮะ
แต่เป็นการจัดโดยชมรม นักจัดดอกไม้ประดิษฐ์ ซึ่งสมัยก่อนก็คงเป็นเรื่องใหญ่โตนะ
อืม เออ
<coughs> อุตสาหกรรมดอกไม้ประดิษฐ์อะไรแบบนี้
ฮะ ครับก็ได้รอง
ได้รองแล้วถัดมาก็มาประกวด นางงามมิสออดาร์
มิสตา
ก็ได้รองอันดับสอง
ก็ได้รอง
พร้อมขวัญใจช่างภาพบางคนก็บอกเป็นรองอันดับหนึ่งนะแต่ว่าพี่เท่าที่พี่อ่านในหนังสือโลกดาราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นรองอันดับสองพร้อมกับ
อันดับ อ๋อเหรอ
ขวัญใจช่างภาพ และในปีนั้นที่ได้ที่หนึ่งก็เป็นนางเอกเหมือนกันกับคุณเรวดี
อ๋อ เรวดี ซึ่งคนจะไม่ค่อยรู้จัก
ปัตตพงศ์ คุณต่ายเรวดีชื่อหลังไม่ใช่ต่ายชื่อหลัง
แกยังอยู่ไหมครับ
ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่เมื่อ ก็ 10 ปีแล้วนะ ก็ได้ถ่ายคอลัมน์มงกุฎของนิตยสารพลอยแกมเพชรด้วยก็ยังอยู่ชีวิตก็สุขสบายดี
อืม ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
พี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นแม่บ้านอย่างเดียว
อยู่ในกรุงเทพไหมครับ
ใช่ค่ะในกรุงเทพ
อ๋อครับ
แล้วก็ในรุ่นนั้นก็ยังมีแม่ชีสันสนีเสถียรสุด
อ่ะ อ๋อรุ่นเดียวกับพี่จิ๊กเหรอครับ
รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นท่านแม่ชี
ฮะ
ใช้ชื่อว่าสันสนีปัญญสิริ
อื
ฮะก็เป็นรองอีกท่านหนึ่ง
ม รองพี่จิ๊กอีกที
รองพี่จิ๊กค่ะ
ครับแต่ปรากฏว่า ถึงแม้พี่จิ๊กจะได้ตำแหน่งรองแต่ว่าความโด่งดังเนี่ยแซงหน้าทุกคนเลย ในบนเวที
<coughs> แซงหน้าทุกคนในการประกวดใดๆเรียกว่าเป็นถ้ามาจากสายการประกวดแล้วในรุ่นนี้ดังที่สุดแล้ว มีผลงานเยอะที่สุดเพราะว่านางเอกในยุคนั้นมาจากสายประกวดหมดเลยนะคุณตุ้ย
เออ อะฮะ
คุณนายนาชีวานันท์ก็เป็นมิสแฟซ่าสมัยก่อนนางงามแชมพูทั้งสองคนเลย
อาๆแฟซ่าคนหนึ่ง
ออดัสคนหนึ่ง แฟซ่าคนหนึ่งคุณนายนาก็มาใกล้ๆกันรุ่นอาจจะรุ่นหลังพี่จิ๊กนิดหน่อยหรือว่าใกล้เคียงกันมากอะฮะใกล้เคียงกันมาก
แต่ออด้าดังกว่าเนาะคนจะรู้จักนางงามออดาซมากกว่าเนาะพี่
ใช่นางงามออดัสมากกว่าเพราะนางออดัสส่งประกวดต่างประเทศไปประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลไปอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
<coughs> แล้วก็ยังมีนางงามที่มาจากเวทีการประกวดอีกอย่างเช่นในรุ่นเดียวกันก็เช่นพี่ปุ๊ปิยมาศมนยกุล
แกประกวดแล้วเหรอครับ
เป็นรองมิส BBC ก็คือนางงามของสมาคมนักเรียนเก่ากรุงเทพคริสเตียน สมัยก่อนมีพวกสมาคมนักเรียนเก่าชอบจัดการประกวดไง
อืม ครับ
สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธจัดนางสาวไทยสมาคมนักเรียนืเก่าอัสสัมชัญจัดมิสเอซี
อ ม ครับ
นักเรียนเก่ากรุงเทพคริสเตียนจัดมิส BBC แบบนี้ฮะแล้วก็มีขวัญใจบพิตรพี่มุกอะไรเงี้ยตามโรงเรียนก็มีหมดเลย
อื
เยอะแยะ
มไม่ใช่ AC/DC นะครับ
เงี้ย ไม่ใช่แม้กระทั่งพี่จิ๋มมยุรฉัตรก็มาจากการประกวดนางงาม
ฮะ เหรอครับอ๋อ
ก็ได้นางงาม
เออ
นางงาม เป็นงานประกวดของนางงามวชิราวุธของนางสาวไทยนั่นแหละแต่ว่าในการประกวดนางงามนางสาวไทยเนี่ยมีอีกเวทีหนึ่งที่เป็นเวทีคู่ขนานกัน
อ๋อ ครับ
ชื่อว่าแต่งกายสตรีงามรัชกาลที่6 นางงามเหมือนแต่งกายของชุดรัชกาลที่6พี่จิ๋มก็ได้ที่1
อืม อ๋อแต่แกสวยแกสวยจริงๆสวยสง่า
แกสวยเมื่อปีประมาณปีสัก12ค่ะได้ปี 12 คือนางเอกในยุคนั้นเนี่ยจะมาจากสายประกวดนางงามซะส่วนมาก
โอ้โฮ ครับ ครับ
แม้กระทั่งพี่แอลอัมพาก็เป็น นาง มีประกวดนางแบบอันนึงแล้วก็มาได้อันนี้ค่ะ ได้นางนพมาศสวนสัมพราน
อ๋อ
แล้วก็ถึงมาแสดงหนังแล้วพี่แอลนี่ได้เป็นตัวแทนไปประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะ
ครับ โอ้ไม่ค่อย
เวทีเดียวกับพี
พี่ฮัน่นี่
ฮันนี่พัฒสอน
ซึ่งไม่เคยมีใครรู้เนาะไม่ค่อยมีใครรู้ครับ
ไม่ค่อยมีใครรู้ พี่แอลก็ไม่ค่อยพูดถึงนะ
<chuckles> เพราะหลังๆคนจะจำบทยายแลของแกเสียมากกว่า <laughs> ยายแล
อ๋อเนาะใช่ไหม ยายแล
ภาพมันเป็นภาพจำไปแล้วพี่
เล่นเก่งๆเนาะ
<chuckles> ใช่
พี่แอลนี่เก่งจริง
ครับแต่ว่าเรามา
พี่จิ๊กเรามาโฟกัสกันที่พี่จิ๊กของเราพี่จิ๊กก็คือ
อ่า ครับ
ก็มาเล่นเรื่องก็ประกวดนางงามเสร็จปั๊บก็ถูกคุณแดงที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเนี่ย
พัน
ก็เรียกมาเข้าพบ
เรียกตัวลงมาเลย
แล้วก็ให้
อืม รับบทสำคัญเลย
รับบทสำคัญเลยในเรื่องแผ่นดินของเรา
ภคินี
ภคินีบทนี้ใครเล่นก็ดัง
นะฮะ จริงฮะ
พี่ใหม่เล่นก็ดังเนาะ
พี่ <chuckles>
แล้วพี่ก็เพิ่งรู้จักว่ามันมีทุ่งวัวแล่นด้วยเนาะมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ชื่อทุ่งวัวแล่น
<chuckles> อยู่ชุมพรอยู่ชุมพรมีจริง
อยู่ตรงไหนมีใช่ไหม
มีเคยเห็นอยู่ครับเวลาผ่านไปบอกอุ้ยนึกถึงอัชราเพราะว่าอัชรามาใช้ชีวิต
อ๋อ ใช้ชีวิตตรงนี
ตรงนี้ก่อน้ตายพี่อันนี่เล่นนะวันนี้
พี่อันนี้
อ่ะพี่จิ๊กเล่นเรื่องแรกก็ได้
ตุ๊กตาเงินอ๋อ
รางวัลดาวรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะครับแล้วก็ มีอู เล่นแกเล่นทุกบทบาทจริงๆเป็นนางเอกที่เรียกว่า เหมือนกับ กินเรียบอะทุกบท
เนาะ
เลย
ได้หมดทุกเรื่องเลยอ่ะจะแก่นเซียวน่ารักจะร้ายก็ร้ายนะ
ใช่เซ็กซี่ก็รัก
เซ็กซี่ก็ได้อย่างเงี้ยตลกก็ได้ในหลังๆผีก็เล่นผีก็เล่น
เออ ผี ก็เล่น <laughs> บู๊ก็เล่น
ได้ตุ๊กตาทองด้วย
จาก
แล้วเรื่องนั้นบทไม่เยอะแล้วได้ด้วยนะ
<chuckles> ออกมาครึ่งหลัง
ออกมานิดเดียวเองนะ
<laughs> แต่ว่าได้
<coughs> ใช่ไหม เรื่องอะไรแผ่นดินของเรา
ครับ เอย
ไม่ใช่แผ่นดินของเราโทษ
ถ้าเธอยังมีรักของท่านมุ้ยปี2524
ถ้าเธอยังมีรัก 2524
ครับ
เรื่องนั้นได้เกือบทุกคนเลยอ่ะตุ๊กตาจินดานุชก็ได
มีพี่ อ่ะเอใช่สรพงษ์
้ เอกสรพงษ์ที่เพิ่งจากเราไปก็ได้
จะใช่ ครับ
คุณปัญญาได้ไหมอ่ะ เหมือนไม่มีเนาะ
เออ ไม่น่านะพี่ก็จะมีพี่จิ๊กได้
ไม่ได้เนาะ พี่จิกได้ด้วย
แล้วก็ อันนี้ที่ตอนแรกเขามีข้อกังขาว่าเอ๊ะทำไมบทพี่จิ๊กถึงเป็นบทนักแสดงนำเพราะว่าบทของคุณตุ๊กตาเนี่ย
ตุ๊กตาเยอะกว่า
น่าจะเป็นดารานำแต่ว่ากรรมการบอกว่าด้วยชื่อเรื่องมันคือถ้าเธอยังมีรักหมายความว่าโฟกัสไปที่ตัวบทลำดวนนางเอกชื่อลำดวนนะ
อ่า ใช่ก็ตัดสินกันแบบฝรั่งเนาะ
ใช่
ตัดสินแบบฝรั่ง
ถึงจะออกมาแค่ครึ่งเรื่องครึ่งท้ายเนาะพี่แต่ว่า
ครึ่งท้าย
มันขโมยซีน
เล่นดีเนาะไอ้รถไฟแล้วผ่านธงเหลืองๆอะไรใดๆนั่นโอ้ย
มันเออ ใช่ เป็นชาวบ้านเป็นหญิงสาวว่า <chuckles> ขึ้นมาชักธงตอนเช้า
โอ้
รอสามีกลับมา
น้ำตาจะแตก
โดนข่มขืน
โอ้
แล้วก็
ย
สรพงษ์เข้าไปช่วยแบบเหมือนทำ ต่อสู้กับคนร้ายแล้วก็มีคนตายก็เลยโดนจับเข้าคุก
เนาะ โอ้ย
ก็รออยู่หลายปี
รออยู่หลายปีรถไฟผ่านโอ้ยตาย
ใช่ โอ้ย รันทดมากครับรู้สึกจะเป็นบทดัดแปลงใช่ไหมที่เป็นบทภาพยนตร์
ใช่เป็นหนังมาจากหนังญี่ปุ่นมาจากภาพยนตร์ญี่ปุ่นดัดแปลงมา
ใช่ไหมฮะครับ นั่นนะฮะ ก็ทำให้พี่จิ๊กได้
แล้วพี่จิ๊กนี่เป็นนางเอกที่อีกอย่างหนึ่งคือคุณตุ้ย ประกบได้ทุกคนไม่กลัวเลย
<chuckles> จริง
ไม่กลัวใครเลย
จริง เพราะว่านางเอกสมัยก่อนเขาจะไม่ประกบ
เขาจะไม่เล่นกับนางเอก ที่
ใช่
อยู่ในรุ่นเดียวกันสูสีคู่คี่หรือใครที่
กลัวตายกลัวตายกลัวโดนฆ่า
เอากลัวตาย เออแต่นวรัตน์นี่แบบสู้ตาย
ไม่ยั่นไม่ยั่นบ่ยั่นส่งมาสิใครก็ได้
โอ้ บอกยั่นจริงๆ ใครก็ได้ กับ
<chuckles>
พี่ว่าเขาประกบ ครบเกือบครบเลยนะ
ครบแล้วพี่
กับพี่เปียกอรัญญาเนี่ยอะไรวิมานไฟเนาะ
ใช่วิมานไฟแล้วก็
วิมานไฟ
ไอเนี่ยอะไรนะฮะเหนือกว่ารัก
เหนือกว่ารักกับทาริกาก็ได้
ใช่แล้วก็รู้สึกมีอรัญญาเล่นด้วยใช่ไหมพี่
นิพาพรด้วยเรื่องนี้มีนิพาพรนงนุชด้วยนะ
ใช่ โอ้ยอันนั้นก็น้ำตาแตกแล้วเรื่องนี้โอ้ยน้ำตา
<laughs> ไม่แต่แกเล่นหนังดีๆไว้เยอะนะ
แม้เลือกเกิดได้อะผมชอบมาก
แม้เรื่องโอ้โหเล่นเป็นโสเภณีก็เล่นอ่ะ
เล่นเป็นพรนางเอกที่เป็นโสเภณ
โสเพีณีมีอลิสคริสตันพระเอกหล่อนะสีหศักดิ์ชุมสายหล่อ
ศรีหศักดิ์ชุมสายเสียชีวิตไปแล้วนะฮะที่เป็นช่างภาพ
เนาะ หน้าตาหล่อเชียว
ครับแล้วก็โอ้ยเรื่องนี้ของคุณชนะคาประยูรกำกับใช่ไหม่ฮะ
ใช
เป็นเรื่องที่โอ้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราอยู่ในความทรงจำมาถึงทุกวันนี้อะ
ไม่แล้วแต่ว่าพี่ชอบช่วงของพี่จิ๊กนวรัตน์ที่เล่นให้กับท่านทิพย์
อ๋อ
แม่เจ้าสวยทุกเรื่อง
ช่วง ช่
<coughs> เนาะช่วงนั้นเป็นช่วงที่สวยเหลือเกิน
วงใช่ใช่ใช่ ถ้าหนังท่านทิพย์หนัง Apex จะเป็นของพี่จิ๊กเล่นเนี่ย่
<coughs> ใช กับทูลบ้างสรพงษ์บ้าง
เพราะว่าคุณโต้ง ตันสัจจาเป็นคนดูแลอยู่ใช่ไหมช่วงนั้นครับ
<coughs> ใช่ อ่า ช่วงนั้นก็เลย พี่มีความรู้สึกว่าอย่างหลายเรื่องสวยมากเลย
สวยมากสวยมากอย่าง
เช่นเรื่องผู้หญิงไหมมีเรื่องผู้หญิง
ผู้หญิง ที่ใส่วิกผมสั้นๆหยิกๆเออ
อ่าผมสั้นหยิกๆโอ้แล้วใส่เสื้อหนาวอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็มีรักเอย
รักเออโอ้เก็บรักวะเก็บรักได้ไหมเก็บรัก
เคหาด ใช่เก็บรักเคหาดสีแดง
แค่อาจจะแรงเนื้อเรื่องดีด้วย
ดีดีใช่ฮะ
เล่นกับมีใครอ่ะพี่อัมพาด้วยนะพี่แอลด้วย
อัมพา เป็นตัวร้ายใช่ไหมฮะเป็นตัวร้ายแล้วก็นันทพร
เป็นตัวร้ายเป็นเสาเสาว่าเสาชื่อเสาอะไรวะ
อันนันทพรอัมพลินใช่ไหมฮะ
อ่าอัมนันทพรอัมพพริน
อ่า
แม่พลอย
แล้วก็ใครอีกคนนะ เหมือนผู้หญิงนางเอกเยอะแล้วก็พระเอกก็เยอะ
อ่าเรื่องนี้ดี
มีคุณพอเจตแก่นเพชร
พอเจต
มีคุณทูลใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ทูลด้วยมั้งอืม
แล้วก็แล้วมีคุณอาภรณ์โทนวนิก
อาโอ้โหคนนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะอภรณ์ทน
หายไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้วพี่เคยเจอเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนที่โรงแรมมนเทียนไปทาน
<laughs> แกไปทำอะไรฮะ
<coughs> กินข้าวมันไก่สิโรงแรมมนเทียน
เขาก็ไปกินข้าวมันไก่
เขาเป็นข้าวมันไก่เหมือนกัน
<laughs> แล้วพี่จำได้เหรอ
<coughs> จำได้เขายังหล่อนะหน้าเขาทรงเดิมหูกลางๆ แต่เป็นผู้ดีผู้ดีคุณ
อืม
เนาะ
แต่ว่าไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ไม่กล้าคุยกับเขา
<laughs> ก็นั่นแหละครับคือหนังท่านทิพย์เนี่ยก็จะเป็นพี่จิ๊กเป็นนางเอก
ใช่แล้วเล่นหนังดีๆเล่นอะไรไว้หลายเรื่องก็
นะฮะ อ๋อมนต์รักอสูรด้วยใช่ไหม
โมรักอสูรก็ดีเล่นกับพี่สาร
มนต์รักอสูรด้วย
แล้วพี่จิ๊กนี่ไม่ใช่ประกบเฉพาะไทยนะ ต่างชาติก็ประกบ
ถูกมีเสีย
หมีเสียเรื่องอะไรนะ
นักฆ่าขนตางอน แกไปเล่นเป็นดาราเกียรติยศพี่จิ๊กอะหน่อยนึง
<laughs> หน่อยนึงมีดาวลาลานาด้วยผมไม่รู้
ใช่ใช่ลาลานาเป็นคนสร้างเองครับ
<laughs> อ่านั่นน่ะ
ครับ
โอ้ย
แล้วก็ อุ้ยหนังผีแกก็เล่นเยอะเนาะพี่กล้วยไม้สีเลือดเนี่ยที่เราจำได้แล้วก็
อ่ากล้วยไม้สีเลือดเนี่ยมีดาราฮ่องกงด้วยเล่นด้วยเยี่ยหัวมาเล่นด้วยอ่า
ใช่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  <laughs> แล้วก็ เงินปากผีที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
นั่นแหละ
สำหรับผมนะผมรู้สึกมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วอะ
เนาะ แล้วก็เล่นไอ้นี่ไงพี่ก็ชอบ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเล่นหนังแขกอ่ะจุฬาตรีคูณอุ้ยสวยจะตายเล่นสองเรื่องสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ กามนิตวาสีสวยมากสวยมากอะ ของคุณพรพจน์
ใช่เล่นดีดีเนาะ
สวยมากสวยมากสวยมากฮะ
เก่งอ่ะ แล้วตอนเป็นดาราลัยแล้วร้องไห้ตรงริมแม่น้ำนั่นนี่โอ
แล้วก็โดด้
ยพี่ลาบลำพันแล้วจะโดดแม่น้ำกว่าจะโดดได้ไหมอยากจะผลักลงไป
โดดแม่น้ำ <laughs> เดี๋ยวจะต้อง เวลาหมดแล้วพี่แต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าถึงจุฬาธิคุณนิดนึงเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเรามาต่อว่า
หมดอีกแล้ว อ่า
ไฮไลท์ของจุฬาธิคุณที่มันอยู่ในความทรงจำเราภาพจำถึงวันนี้มันเป็นยังไงอันนี้ก็โรงแตกอีกเหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นที่ต่างจังหวัด
อืม นะอ่ะ
เอาละครับก็เดี๋ยวเราขอ หยุดไว้ที่ พี่จิ๊กนวรัตน์แล้วเดี๋ยว เทปหน้าเรามาคุยกันถึงจุฬาธิคุณนิดหนึ่งนะครับ
สัปดาห์หน้าว่ากัน
สัปดาห์ ได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ที่มาร่วมรำลึกความหลังและวงการบันเทิงกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันศุกร์หน้ากลับมาพบกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก